การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเมื่อแมวของน้องภูริหายตัวไป แนวอายุ สิบสาม บวกขึ้นไป ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส ตามไปได้ที่ช่อง Lovely Sakura Grow Up เลยค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงจากน้องภูริค่ะ
บราวนี่ คอฟฟี่ ได้ออกมาเดินเล่น ดีใจใช่ไหมล่ะ
สำลี แกเองก็คงดีใจเหมือนกันใช่ไหม ภูริ พี่ก็หาแทบแย่อยู่กับเยแอมที่สนามเด็กเล่นนี่เอง เฮ้ยเด็กพวกนี้นี่เล่นกันไม่ดูเลยนะ สำลีเป็นอะไรหรือเปล่า พี่ว่านะ พาเจ้าสำลีกลับเหอะ เดี๋ยวมันเกิดตกใจวิ่งเตลิดไปไหนขึ้นมา
จริงของยายพิง เพราะถ้าเป็นพี่นะ เจ้าบราวนี่หรือเจ้าคอฟฟี่หายตัวไปเนี่ย พี่ต้องร้องไห้แน่
นี่สำลีรถโรงเรียนจะมาแล้ว ฉันต้องไปโรงเรียน แกน่ะกลับเข้าบ้านไปเจ้าสำลีมากินข้าวมา เจ้าสำลีหายไปไหนแล้วเนี่ย ยุ่งละสิ ถ้าภูริรู้เข้าต้องเครียดแน่ ขอให้กลับมาทีเถอะ อะไรกันเนี่ย แม่ไลน์มาบอกว่าสำลีหายตัวไป ต้องเมื่อเช้าแน่ ใจเย็นก่อนเรา มันเคยไปเที่ยววันสองวัน แล้วมันก็กลับมานี่นา
อะไรนะเพื่อน เจ้าสำลีหายตัวไปเมื่อเช้า ไม่อยากจะคิดว่าภูริรู้สึกยังไง
ก็นั่นน่ะสิยายแอม เธอเองก็เลี้ยงเจ้าสองตัวเนี้ยคงเข้าใจความรู้สึก
ยังไงเอาของที่เจ้าสำลีชอบเล่นมาแล้วกัน ฉันจะให้เจ้าสองตัวเนี้ยช่วยดมกลิ่น ตามหาอีกทางหนึ่ง
สำลี เจ้าสำลี ไปอยู่ไหนเนี่ย
ภูผา แกไปหาทางนู้น เดี๋ยวพี่จะไปอีกทางนึง ภูริ กลับไปกินข้าวกินปลากันก่อนไป วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ
เจ้าภูริ อย่าทำหน้าเศร้าแบบนั้นสิ เดี๋ยวพี่จะให้เขาปริ้นภาพ แล้วไปแปะตามจุดต่างๆ
หลังจากวันนั้นทั้งพี่สาวและพี่ชายผมต่างก็ช่วยกันแปะภาพนี้ แต่จนแล้วจนรอด รอบนี้ก็ไร้วี่แววของเจ้าสำลี มันก็ยังคงไม่กลับมาที่บ้าน สำลีแกไปเที่ยวถึงไหนเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้จะได้กินอะไรบ้างหรือเปล่า
ภูริเอ้ยไม่เป็นไรนะบางตัวบางบ้านเขาเคยหายไปเป็นปีๆแล้วก็กลับมาก็มี
ผมก็อยากให้เป็นแบบนั้นแต่ระหว่างเนี้ยผมก็อดเป็นห่วงเจ้าสำลีไม่ได้
พี่ก็รักหมาของพี่ไม่ต่างจากที่เรารักแมวของเราหรอกพี่เชื่อว่าเจ้าสำลีมันต้องกลับมา
ฝากด้วยนะพี่ ลูกชายผมมันซึมไปเลย
โอเคโอเค แมวตัวสีขาว ตาสีฟ้าสินะ ถ้าได้เบาะแสจะรีบมาบอกเลย
ช่วยหน่อยนะพี่ ผมสงสารลูกชายคนเล็กมากๆ เขาผูกพันกับเจ้าแมวตัวเนี้ย
มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาแถวๆนี้ลองถามคนแถวนี้เขาดู
เอ๊ะแมวสีแบบนี้เหรอ พี่ไม่เคยเห็นหรอกนะ
ช่วยบอกต่อๆไปหน่อยนะคะพี่สำลีน่ะมันหายไปเกือบสี่เดือนแล้ว
เดี๋ยวก่อนอะไรนะถ้านานขนาดนั้นมันจะยังมีชีวิตอยู่แน่เหรอ
ภูริอย่าหน้าซีดแบบนั้นสิมันก็แค่ข้อสันนิษฐานสำลีมันเอาตัวรอดเก่งจะตายขอโทษนะครับคุณพ่อคุณแม่แต่ผมกินไม่ลงภูริแต่ลูกผอมไปเยอะเลยนะลูกต้องกินอะไรบ้าง
ภูริ เชื่อพี่ สำลีมันยังไม่ตายหรอก
ใช่ยังไม่มีใครบอกสักหน่อยว่าเจอร่างมันที่โน่นที่นี่แต่ผมก็ไม่สบายใจอยู่ดีพี่พิง
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อจะเพิ่มเงินรางวัลในการค้นหา เผื่อคนในเมืองเขาจะกระตือรือร้นมากขึ้น
สำลีไปเที่ยวนานเกินไปแล้วนะกลับมาเถอะเหมือนอยู่ครับพี่แต่มันไม่ใช่แมวผมแมวผมน่ะตัวสีขาวล้วนไม่ใส่ถุงเท้าอย่างนั้นเหรอน่าเสียดายจังเลยนะพี่ก็อยากให้เราเจอแมวเราสักทีเจ้าสำลีน่ะมันอาจจะไปเที่ยวไกลเกินแล้วก็หลงทางอยู่ก็ได้เทพเจ้าแมวครับช่วยนำทางให้มันกลับบ้านทีเวลาก็ผ่านมาจะครบห้าเดือนอยู่แล้วผมเป็นห่วงมันมากเลยครับ ภูริ พ่อกับแม่ถามว่าอยากจะไปเที่ยวไหนไหม ไม่ล่ะพี่ ช่วงเนี้ยผมไม่อยากไปไหนไกลเลย เผื่อเจ้าสำลีมันกลับมา ภูผา แกดูสิ ภูริน่ะ คงจะรักเจ้าสำลีมากเลย
นี่ทุกคนดูอะไรนี่ว่าบราวนี่กับคอฟฟี่มันพาใครมา
ภูริ ดูนั่นสิ เจ้าสำลีนี่ จริงด้วยพี่ ท่าทีแบบนั้นน่ะ เจ้าสำลีชัดๆ ในที่สุดก็กลับมาสักทีนะ เห็นทีต่อไปเนี้ย ต้องเลี้ยงระบบปิดซะแล้ว
ทีนี้ภูริมันก็คงยิ้มได้สักที กลับมาร่าเริงสักทีนะไอ้น้องชาย
กลับมาแล้วงั้นเหรอ ดีใจจัง
เจ้าสำลีไปเที่ยวไหนมาตั้งห้าเดือนฮะ
ยังดีที่กลับมาได้ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ สำลี ขอบคุณที่กลับมานะ ต่อไปเนี้ยอย่าหายไปไหนอีก แล้วแมวของน้องๆล่ะคะ เคยหายไปแล้วก็กลับมาแบบนี้บ้างหรือเปล่า ทาสแมวจะรู้ดีค่ะว่าถ้าเราเลี้ยงระบบปิดเนี่ย เวลาปิดเปิดประตู จะต้องคอยระวังน้องแอบออกไปให้ดีๆเลย ถ้าคลิปนี้โดนใจนอกจากกดไลค์ก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลย แล้วเจอกัน บ๊ายบาย